นี่หรือคือรางวัลของคนเล่นดี เมื่อเฟเดริโกเชียซ่ากลายเป็นฮีโร่ของทีมในเกมกับซันเดอร์แลนด์แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นเกมรุกแต่เคียซ่าก็ทุ่มเทเต็มที่ทั้งเกมรุกและรับแบบไม่มีข้อแม้ หลังโชว์หัวใจนักสู้ด้วยการสกัดบอลบนเส้นช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูในนาทีสำคัญ หลังเกมนั้นอาร์เนอร์สล็อตถึงกับออกปากชมไม่หยุดเฟเดมุ่งมั่นเต็มที่เขาไม่ยอมเสียประตูให้คู่แข่งนี่เป็นทัศนคติที่ไม่ควรมีแค่กองหลังเท่านั้น แต่กองหน้าก็ควรมีหัวใจแบบนี้ด้วย ใครๆฟังแล้วก็คิดว่าเกมถัดไปเคียซ่าจะได้รับโอกาสลงตัวจริง หรืออย่างน้อยก็มีส่วนร่วมในเกมนี้บ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามแบบสุดขั้วในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปทำได้แค่เสมอกับลีดยูไนเต็ดกลายเป็นว่าเชียซ่าโดน drop เป็นตัวสำรองเหมือนเดิม และไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียว สิ่งที่ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเหตุผลทางแท็กติกจริง ๆ หรือเป็นเพียงการตัดสินใจที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลของกุนซือ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด การทำงานหนักโชว์ทัศนคติที่ยอดเยี่ยม แต่กลับได้รับการตอบแทนด้วยการโดนมองข้าม มันทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเชียซ่าคงแอบไปฉี่ใส่หัวอันโหน่งจริง ๆ ใช่ไหม